ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าเป็นคันที่น่าสนใจมาก ๆ ครับคุณผู้ชม เพราะว่านี่คือ The All New GLC นะครับที่เป็น Fully Electric จากทางฝั่งของ Mercedes-Benz นี่หลาย ๆ คนน่าจะรอรถยนต์คันนี้อยู่ เพราะว่าเป็นรถยนต์ที่เรียกว่าเป็น SUV รุ่นยอดนิยม รอบนี้เขามาแบบ Fully Electric แล้วนะครับ ไฟฟ้าล้วนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กระจังหน้าสวยงามมาก ๆ มีไฟ LED มีเล่นแบบ LED รอบ ๆ ด้วย ไฟหน้าโลโก้ตรงกระจังหน้านะครับ ก็เล่นเป็นเรืองแสงด้วยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าของเขาก็ยังคงเป็นดาว คือ Mercedes-Benz มีรูปดาวตั้งแต่ไฟหน้าทั้งสองฝั่งตรงกลางแล้วก็ตรงฝากระโปรงด้วยนะครับ ที่สำคัญไม่ใช่แค่เรื่องของการดีไซน์ตัวนี้เป็นระบบ โฟร์เมติก ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วมาพร้อมแบบแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์แพลตฟอร์มนะฮะรองรับการชาร์จเร็วนะครับถึง สามร้อยสามสิบ กิโลวัตต์เลยนะครับ คุณสามารถชาร์จ สิบ นาทีวิ่งได้ไกลถึงมากกว่า สามร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว แบตเตอรี่ของคันนี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำระยะทางสูงสุดได้ถึง เจ็ดร้อยสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เลยทีเดียว ภายในมาพร้อมหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ขนาดใหญ่มากถึง สามสิบสาม นิ้ว แบ่งเป็น สาม โซนนะครับ โซนผู้ขับขี่นะฮะ โซนตรงกลางแล้วก็โซนของผู้นั่งด้วยนะครับ ถือว่าให้ครบครันจริงๆ เดี๋ยวรอดูกันว่าคันนี้จะเข้าไปทำการตลาดที่ไทยหรือเปล่า แต่เป็นอีก GLC Electric ครับ